คนท้องออกกำลังกายได้หรือไม่
ครับ วิ่ง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร แล้วหลังจากเข้าเส้นชัยอีกเจ็ดชั่วโมงเธอไปคลอด
Yo, yo, microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make the make it a microphone dead. Don't step to me, newbie. I
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
Hi สวัสดีคุณผู้ชมทั่วประเทศนะคะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับรายการ S Life by Samitivej นะคะ รายการที่ทำให้คุณมีความสุขในการดูแลสุขภาพค่ะ ยังคงอยู่ในสถานการณ์ของการทำ social distancing นะคะ แล้วก็รายการของเราเนี่ยก็ยังคงใช้เทคโนโลยีนะคะในการไลฟ์นะคะในการถ่ายทำรายการนี้โดยที่ทำให้คนนะทีมงานของเราเนี่ยไม่ต้องมาเจอกันนะเพื่อเป็นการลดนะคะความเสี่ยงนะคะอ่ะวันนี้นะคะเรื่องราวเนี่ยเป็นเรื่องราวของการออกกำลังกายนะคะสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ดังนั้นตอนนี้นะคะใครที่กำลังแบบว่าตั้งท้องอยู่ หรือว่าใครที่เป็นคุณพ่อนะคะหรือว่าใครก็ตามที่อาจจะมีแบบคุณแม่หรือคนรู้จักที่กำลังท้องอยู่นะคะแล้วรู้สึกว่าอยากให้พวกเขาออกกำลังกายตั้งใจดูรายการของเราในตอนนี้ให้ดีนะคะวันนี้นะคะทางรายการของเรานะคะได้รับเกียรตินะคะจากอาจารย์ดรเบญจพลนะคะเบญจพลากรนะคะผู้ชำนาญด้านกีฬาและออกกำลังกายนะคะโรงพยาบาล Samitivej สุขุมวิทนะคะเดี๋ยวลูกก็ขอต้อนรับท่านเลยนะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
เย้ อาจารย์เบญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราลูกอาจารย์เบญเราเคยเจอกันเมื่อนานมาแล้วเนาะในในช่วงแบบแรกๆของรายการนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครั้งหนึ่งแล้วครับ
ที่ตอนนั้นลูกก็ได้ได้แสดงศักยภาพในการกระโดดเชือกให้อาจารย์ดู ซึ่งอาจารย์บอกบอกทุกคนเป็นว่าลูกกอล์ฟกระโดดเชือกโอเคต้องได้รับการยืนยันจากอาจารย์
<laughs> ใช่ <laughs> เพราะคุณคุณลูกก็แข็งแรงนะ ซิทอัพวิดพื้นได้สวยงามมาก
โอเคค่ะโอเค
<laughs>
อาจารย์ก่อนที่จะเข้าประเด็นวันนี้อยากถามนิดนึงว่าในช่วงที่แบบโควิดซึ่งจริงๆก็แบบสองสามเดือนมาแล้วอะค่ะมีมีคนมาปรึกษาเยอะไหมคะว่าแบบโอ๊ยการออกกำลังกายยากขึ้นมากเลยต้องทำยังไงดีฟิตเนสปิดนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมีไหมคะ
อืม ครับ มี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 ประเด็น หลักๆเลยนะคือ จะไปออกกำลังกายได้ไหมจะใส่หน้ากากออกกำลังกายดีไหม หรือว่าเอ่อถ้าไปเดินกันเดินแล้วเดินในสวนเจอคนเดินสวนมาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่เรื่อยๆเลยครับ
โอเคค่ะอาจารย์คะเราเข้าประเด็นวันนี้กันนะคะอาจารย์เบนวันนี้นะคะเราพูดถึงเรื่องของคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์เนาะว่าออกกำลังกายอย่างไรดีนะคะคำถามแรกเลยนะคะ
ครับผม อือหือ อือหือ
คนท้องออกกำลังกายได้หรือไม่ลูกก็ขอเดาค่ะลูกก็ขอเดาค่ะอันนี้คำถามจากทีมงานนะคะ
ครับ
ได้ค่ะ ได้แน่ๆดิฉันเห็นลีเดีย
ถูกต้องเลย
วิ่งชกมวยฟิตเนส
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลย
ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับว่าสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยออกกำลังกายได้และจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่ยอมรับว่าการออกกำลังกายสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยมีประโยชน์มากกว่าโทษถามว่าไม่มีความเสี่ยงไหมมีความเสี่ยงและจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับมนุษย์ปุถุชนทั่วไปทุกคนเนี่ยออกกำลังกายก็มีความเสี่ยงอยู่จะมากหรือน้อยเพียงแต่ว่า ประโยชน์ที่มันได้เนี่ยมันเอาเวทความเสี่ยงไง
ถ้าคำตอบคือได้กีฬาหรือการออกกำลังกายประเภทไหนบ้างที่อาจจะเหมาะกับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่คะอาจารย์คะ
โอเค การออกกำลังกายสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะครับอันที่หนึ่งที่ต้องคิดเลยว่าก็คือว่าจะต้อง ประนีประนอมอ่ะต้องโทนมันดาวนะครับในสำหรับกรณีคนที่ออกกำลังกายเป็นกิจจลักษณะหรือออกกำลังกายหนักอยู่แล้วหรือนักกีฬาเนี่ยก็ต้องลดระดับความรุนแรงลงนะครับ หรือแต่ถ้าเกิดว่าเป็น คนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลยแล้วเออตั้งตั้งท้องเออมีน้องอ่ะอยากจะออกกำลังกายก็ไม่เป็นปัญหาอันนี้ไม่ให้บอกว่าไม่เคยออกกำลังกายเลยอาจารย์บอกให้ ให้เบาลงอ่ะไม่เคยออกเลยแล้วจะเบาลงไปไหนอีกไม่ใช่ละ อันนี้ก็คือเริ่มออกกำลังกายก็ได้แต่ไปแบบเบาๆนะครับก็ต้อง
อ่า โอเค
ที่แนะนำก็ควรจะเป็นการออกกำลังกายแบบที่มีแรงกระแทกต่ำไม่ว่าจะเป็นการเดินไม่ว่าจะเป็นโยคะพิลาทิส
ปั่นจักรยานอย่างนี้ได้ไหมคะ
ปั่นจักรยานแต่ต้องเป็นปั่นจักรยานอยู่
ปั่นปั่นจักรยานที่บ้าน
ปั่นจักรยานใช่เป็นจักรยานออกกำลังกายอยู่กับที่นะไม่เอาจักรยานแบบปั่นไปสวนปั่นทางไกลนี้ไม่ได้นะ
โอเคโอเค
อืมไม่แนะนำอืม
แล้วอายุครรภ์เริ่มที่เมื่อไหร่คะที่จะเริ่มออกกำลังกายได้หรือว่าตั้งครรภ์แล้วก็ได้เลย
ได้ตลอด ได้ตลอดได้ตลอด ตอนตอนไหนก็ได้ <laughs> ได้ตลอดเลยครับเพียงแต่ว่า
เก้าเดือนใกล้คลอดแล้วก็ออกกำลังกายได้เหรอคะอาจารย์
เอ่อ ได้ออกกำลังกายได้อันนี้อันนี้อันนี้เป็นตัวอย่าง extreme เลยนะเป็นตัวอย่างแบบ extreme เลยนะ ปีสองพันสิบเอ็ดถ้าผมจำได้ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่เลย เอ่อวิ่ง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร เข้า เข้าเส้นชัยด้วยด้วยเวลาหกชั่วโมงกว่าๆแล้วหลังจากเข้าเส้นชัยอีกเจ็ดชั่วโมงเธอไปคลอด
รสมากเลยบราโวมาก
คือแต่อันนี้คือไม่ใช่ว่าทำได้ทุกคนนะ
ลูกของคุณแม่คนแรกที่วิ่งบนลู่วิ่งเขาชื่อว่าน้องรันหรือเปล่าคะ
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ทำได้ทุกคนนะ
ไปถามเขาหน่อยเขาชื่อน้องรันหรือเปล่าเอ่ย
ไม่ไม่ใช่ทำได้ทุกคนนะเพียงแต่ว่าเป็นตัวอย่างว่า
ดีจังเลยอะ
ออกกำลังกายเนี่ยมันได้มันได้ทุก trimester ถ้าเราแบ่งช่วงการตั้งครรภ์เนี่ยนะครับเป็นสามช่วงใหญ่ก็เป็นช่วงเดือนหนึ่งถึงสามแล้วก็สี่ถึงหกแล้วก็เจ็ดถึงเก้าอ่ะว่ากันงั้นแล้วกัน
คำถามที่สี่นะคะการออกกำลังกายสำหรับคนที่ตั้งครรภ์เนี่ยเราต้องเตรียมตัวมากกว่าคนปกติไหมคะ
ครับผม เอ่อควรจะครับคือเริ่มช้าแล้วก็หยุดช้าคือบางบางคนเนี่ยมีนิสัยนะมาถึงปุ๊บเออมาถึงใส่รองเท้าแล้วซัดตู้มมี
อืม
warm up วิ่งไปได้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีมีคนแบบนั้นเยอะด้วยผมบอกเลยนะครับแต่ว่าพอตั้งครรภ์เนี่ยเราเรามี
อืม
ความต้องระแวดระวังมากขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาตั้งครรภ์เนี่ยมันก็จะมีหลักๆเลยเนี่ย หัวใจมันจะขึ้นสูงกว่าปกติอยู่แล้ว แล้วก็อุณหภูมิในร่างกายมันก็จะต้องพยายาม control ให้เขาอยู่ในระดับที่พอเหมาะนะครับคือร้อนเกินก็ไม่ได้แล้วออกหนักเกินไม่ได้เพราะถ้าเหงื่อออกมากร่างกายสูญเสียน้ำมากร่างอุณหภูมิแกนกลางขึ้นสูงเกินเป็นอันตรายกับน้องในครรภ์แน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นเเริ่มต้องช้าแล้วก็หยุดก็ต้องช้าค่อยๆ warm up ค่อยๆ cool down อันนั้นอันที่หนึ่งข้อที่สองเลยคือเสื้อผ้าที่ใส่บางคนเนาะเวลาไปยิมเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นทุกคนก็จะใส่แบบ sport bra compression ใส่กัน
ดิฉันรู้จักคนหนึ่งค่ะ ดิฉันรู้จักคนหนึ่งค่ะดิฉันรู้จักคนหนึ่งผู้ช่วยดิฉันอีกแล้วน้องเมย์ออกทุกตอนเลย
อ่าแต่ว่าสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยจากที่เคยใส่ compression อาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นเสื้อที่หลวมขึ้นสักนิดนึงไม่ให้มันอึดอัดรัดแน่นเกินนะอ่าสำหรับคนที่ ใช้วิธีการเดินหรือจ็อกกิ้งเบาๆเนี่ยนะครับในการออกเป็นเป็นวิธีในการออกกำลังกายนะครับก็อาจจะจำเป็นจะต้องใช้รองเท้าที่มีการ support แรงกระแทกเพิ่มมากขึ้น ที่สำคัญคือว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องพกน้ำควรที่จะพกน้ำเนี่ยไปในขณะที่ออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นไปเดินเล่นในสวนหรือจะไปในยิมก็ตามแต่เนาะเพราะว่าเวลาที่ตั้งครรภ์เนี่ยคือเขาต้องระวังในเรื่องของการ dehydrate นะครับแล้วก็การที่ว่าอุณหภูมิแกนกลางลำตัวเนี่ยมันขึ้นสูงการคอยจิบน้ำเนี่ยมันจะเป็นการควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย
งั้นตอนนี้นะคะเรามาดูท่าออกกำลังกายดีกว่าเนาะ
อ่าก็ท่าแรกเนี่ยก็จะเป็นท่าที่ เสริมสร้างความแข็งแรงของบริเวณกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวโดยเฉพาะหลังนะครับแล้วก็สะโพกนะครับก็จะเป็นท่า donkey kick นะครับหรือท่าลาเตะนะ วิธีทำก็คือคุกเข่าลงกับพื้นนะครับคุกเข่าลงกับพื้นนะครับฝ่ามือเท้าเนาะ ขายกขาขึ้นข้างหนึ่งเหยียดไปด้านหลังนะครับอ่าเสร็จแล้วงอเข่าขึ้นงอเข่านะครับแล้วยกขาข้างเนี้ยขึ้นมานะครับขึ้น ลง เวลาที่เรายกขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกถึงความตึงบริเวณหลังส่วนล่างนะครับแล้วก็สะโพกแล้วก็รวมมาถึงต้นขาด้านหลังด้วยเวลาทำท่านี้สิ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าให้หลังเนี่ยแอนจนเกินแอนจนเกินไปนะครับต้องพยายาม control ให้หลังเนี่ยค่อนข้างตรงอยู่ตลอด ท่าที่สองคือ sumo squat นะครับท่า sumo squat เนี่ยเป็นการดัดแปลงจากท่า squat ธรรมดานะครับเวลาที่เรา squat ธรรมดาผมทำนะเวลาที่เรา squat ธรรมดาเนี่ยแล้วก็ย่อเข่าลงไปใช่ไหมแล้วก็พับตัวลงไปทีนี้พอเราพับตัวลงไปพอคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยช่วงท้องเขาจะไปค้ำกับหน้าขา ใช่ไหมครับซึ่งอาจจะลำบากในการที่จะทำท่า squat ปกติ นะครับ sumo squat ก็จะมาช่วย นะครับ วิธีการทำก็คือแบะเท้าออกแบะเข่าออกนะครับ เพื่อเคลียร์พื้นที่ด้านหน้าให้ท้องเนี่ยสามารถจะหย่อนลงไปได้นะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอันนึงก็คือหลังช่วงหลังจะต้องตรงนะครับไม่ใช่ว่าพอทำสควอตลงไปแล้วงอหลังไม่เอานะครับ หลังต้องตรง อาจจะเท้าสะเอวหรือว่าอาจจะถือน้ำหนักสักสองโลหนึ่งโลสองโลได้ไม่เป็นไรนะครับ ย่อตัวลงหลังตรงแล้วก็ขึ้นง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ถ้าสมมุติสควอตเนี่ยจะได้ต้นขาขาเนี่ยต้นขาทั้งทั้งแทบทั้งแผ่นนะครับแล้วก็ที่ได้เยอะเพิ่มขึ้นหน่อยก็คือในช่วงของต้นขาด้านในบริเวณนี้ นะครับผมท่าที่สามก็คือท่า reverse fly chest นะครับเราก็จะใช้ น้ำหนักนิดนึงอันนี้ที่ถืออยู่นี่ข้างละสองโลก็ไม่หนักมากนักหรือถ้ายังรู้สึกว่าหนักไปก็น้ำขวดหนึ่งก็ประมาณโลหนึ่งไม่เกินโลครึ่งนะครับ <coughs> ถ้าอันนี้หาได้ง่ายๆที่บ้านนะครับแล้วก็จะใช้การพับตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยเนาะอ่าพับตัวข้างหน้าเล็กน้อยนะครับแขนทิ้งลงไปแต่ยังงอข้อศอกอยู่บ้าง นะครับ <coughs> แล้ว ดึงกลับหลังให้สะบักด้านหลังเนี่ยหด นะครับดึงกลับให้สะบักด้านหลังหด นะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าท่านี้เราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อ ให้กล้ามเนื้อของบริเวณ หลังส่วนบนเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับเพื่อป้องกันการเกิดการว่าไหล่งุ้มไปด้านหน้าหลังจากการคลอดนะครับ <coughs> ช่วงหลังตรงดีมากนะครับหายใจ จังหวะที่ออกแรงหายใจออก จังหวะผ่อนแรงหายใจเข้า นะครับ ถ้าเกิดเราทำท่านี้ถูกเราก็จะได้ช่วงกล้ามเนื้อแกนกลางทั้งหมดแล้วก็รวมมาถึงช่วงหลังส่วนบนแล้วก็ช่วงแขนตามมาด้วยนะครับอันนี้เป็นสามท่าง่ายๆที่เราสามารถ ทำได้เองนะครับสามารถทำได้เองแล้วก็ก็ปลอดภัยสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะครับผม
โอเค อาจารย์เบนคะอาจารย์พร้อมสำหรับคำถามต่อไปมากมายแล้วยังนะคะ ความตื่นเต้นนะคะของตอนนี้นะคะ
ครับผม
อาจารย์จะต้องตอบเร็วนะคะตอนนี้คือถามเร็วตอบเร็วกับ S Life by Samitivej ค่ะ พร้อมเลยนะคะ พร้อมนะคะคำถามแรกนะคะอาจารย์เบนคะถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ
ครับ
ประโยชน์ของการออกกำลังกายในคุณแม่ตั้งครรภ์และคุณลูกนะจะได้ประโยชน์อะไร ตอบค่ะ
คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยสิ่งที่ได้แน่ๆเลยนะคือแต่แพ้ท้องน้อยลงอันที่หนึ่งเลยแพ้ท้องน้อยลงสองคือควบคุมน้ำหนักควบคุมเบาหวานควบคุมความดันโลหิตสูงได้ดีขึ้นอ่ะแต่คุณแม่เนี่ยอ่ะ
โอเค และลูกได้อะไรคะและลูกได้อะไรคะลูก
เนี่ยสำคัญมากเลยลูกได้อะไรผลการศึกษาบอกว่าถ้าคุณแม่ออกกำลังกายข้อที่หนึ่งเลยลูกมีเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายเวลาที่เกิดมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ไขมัน อยู่พอเหมาะมากกว่าคุณแม่ที่ไม่ออกกำลังกายอันที่สองที่พบก็คือว่าถ้าคุณแม่ออกกำลังกายเวลาลูกเกิดมาเนี่ยจะมี อัตราการเต้นหัวใจขนาดพักหรือที่เรียกว่า resting heart rate เนี่ยดีกว่าซึ่งมันเป็นสายว่าหัวใจลูกแข็งแรง และอันที่สามเลยนะครับที่เพิ่งค้นพบไม่นานนี้ก็คือว่า เมื่อคุณแม่ในออกกำลังกายในขณะตั้งครรภ์อย่างพอเหมาะเนี่ยนะครับ ทำให้ เด็กที่เกิดออกมาเนี่ยนะครับมีพัฒนาการสมอง ไวกว่าไม่ไม่ไม่ใช่ดีกว่านะไวกว่าสิ่งที่เขาเจอก็คือว่า เด็กที่เกิดออกมาเนี่ยอายุประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับ ในคุณแม่ที่ออกกำลังกายเนี่ยสามารถจะตอบสนองต่อเสียงซึ่งนั่นเป็นเป็นพัฒนาการของสมองนะครับสามารถตอบสนองต่อเสียงได้ไวกว่าเด็กทารกที่คุณแม่ไม่ออกกำลังกายขณะตั้งครรภ์
จบช่วงถามเร็วตอบเร็วขอบคุณค่ะเพราะว่าอะไรจริงการถามเร็วตอบเร็วไม่เหมาะกับคำถามเชิงการแพทย์ นะคะ
<laughs> ครับครับ
เอ่อลูกกอล์ฟจบที่คำถามสุดท้ายดีกว่าค่ะอาจารย์เบนกลุ่มคุณแม่นะคะกลุ่มไหนบ้างที่ไม่ควรออกกำลังกายคะ
อืม อืมอย่างที่ว่าไปถึงตะกี้นะครับว่าคุณแม่ที่อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนนะครับเช่นโรคหัวใจ เช่น โรคเกาะต่ำแท้งคุกคามแท้งบ่อยมีประวัติการแท้งบ่อยนะครับหรือว่าถ้าเป็นกรณีที่ เบาหวานแบบรุนแรงหรือว่ามีความดันโลหิตขึ้นสูงแบบรุนแรงเนี่ยก็อาจจะต้อง อาจจะต้องพยายาม อาจจะต้องหลีกเลี่ยงคุณหมออาจจะบอกให้หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายไปสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ย ควรจะมีข้อระวังการออกกำลังกายอันนึงอีกสองข้อข้อที่หนึ่งคือ อย่ายกน้ำหนักเยอะเกินและอย่ายกสูงเกินแล้วถ้ายกขึ้นมาก็อย่าให้เกินแนวประมาณช่วงท้องข้อที่หนึ่งเลย นะครับช่วงท้องช่วงไหล่ช่วงนี้อย่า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 สูงเกินนี้นะครับเพราะมันจะสร้างภาระแก่บริเวณกระดูกสันหลังเนาะแล้วมันก็จะสร้างแรงกดแรงดันเข้าสู่บริเวณ มดลูก อีกอันนึงก็คืออันนี้ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าไม่ทราบก็คือว่า ถ้าออกกำลังกายเนี่ย คุณแม่ก็อ่าฉันท้องออกกำลังกายงั้นฉันนอนจะได้สบายสบายขา การออกกำลังกายด้วยการนอนหงายไม่แนะนำเลยเพราะว่าพอนอนหงายปุ๊บน้ำหนักของท้องเนี่ยเขาจะไปกดเส้นเลือดนะครับที่จะส่งไปเลี้ยงทารกที่อยู่ในครรภ์ ซึ่งจะทำให้ทารกเนี่ยขาด ขาดอะไรขาดเลือด ขาดอากาศที่เขาควรจะได้รับนะครับเพราะฉะนั้นการการออกกำลังกายในคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยถ้าไม่เป็นท่ายืนท่านั่งก็จะต้องเป็นท่าที่คว่ำไม่เอาท่านอนหงาย
วันนี้ทางรายการ S Life by Samitivej ของเรานะคะต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์ดอกเตอร์เบญจพลนะคะเบญจพลากรนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคก่อนลากันไปในวันนี้นะคะมีเรื่องราวมาฝากนะคะคุณแม่นะคะที่กำลังตั้งครรภ์ทุกคนเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะคุณแม่คนไหนนะคะที่สนใจเรื่องอาหารการกินนะคะตอนนี้ทางโรงพยาบาล Samitivej นะคะมีแพ็กเกจคลอดนะคะแบบ Exclusive Delivery เลยนะคะความพิเศษก็คืออะไรนะคะเชฟตูนนะคะจะมาทำอาหารสดใหม่เป็นเมนูเรียกน้ำนมนะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะมาพร้อมเสิร์ฟนะคะให้ทานถึงห้องพักเลยนะคะ ยังมีการถ่ายภาพนะคะทารกแรกเกิดนะคะกับครอบครัวแล้วก็คุณแม่เนี่ยโดยช่างภาพมืออาชีพด้วยนะคะแล้วก็มีการตรวจคัดกรองโรคพันธุกรรมนะคะเมตาบอลิกนะคะสี่สิบโรคนะคะในทารกแรกเกิดนะคะยังมีโปรแกรมนวดหน้านวดผ่อนคลายหลังคลอดโดยนักกายภาพนะคะบริการเยี่ยมคุณแม่หลังคลอดหนึ่งครั้งดิฉันเข้าร่วมด้วยได้ไหมโครงการนี้ คุณแม่คนไหนนะคะที่สนใจก็อย่าลืมไปลองดูข้อมูลดูนะคะในวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาแล้วนะคะเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะตอนหน้านะคะกับรายการ S Life by Samitivej นะคะอย่าลืมนะคะว่าดูจบนะคะถ้ารู้สึกว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ลาแล้วสวัสดีค่ะบาย
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต